แหมไปโยนไก่
อืมจะเร็วขนาดนั้น
ก็บอกอะถูกไม่อยากเข้า เมียไม่ได้กินอะไรเลยปลาเช้านี้อ่ะ ตัวจะต้มอ่ะ หอย
โอ้ยน้องสิงอันนั้นเนี่ยไอ้อ๋อสวิง
เออมันเป็นอย่างนั้นเนาะ
อ๋อมันต้องแล้วอะ
ตัวน้อยตัวน้อยไปยัง
ประเดิมตัวแรก
ป่าที่ผมมีแฮงก็ไม่เอา
โห
โอ้
ต่อมันเยอะแบบทำไมทำไมดูแบบธรรมดาธรรมดาของตัวทำไมต้องแบบ
เอาต้องแอคชั่นหน่อย
เออ
ตัวเดี๋ยวคนดูคลิปแบบอ้าวปลา ปัญหาเดียวเนี่ยต้องยับวุ่นเลย
ไหนเธอบอกมันมีแฮงตะกี้
เออกี้มันมีแฮง
มันใกล้ได้ขึ้นบกแล้วไง
อ้าวเดี๋ยวนี้หัวเจือมันแห้งเลย
อืม นั่นแหละไปพูดแล้ว
มันจะตั้งได้กันไหน
ได้ปะ
เดี๋ยวน้องสิงเตรียมซ่อนไปเลยเออเดี๋ยวถ้าหาเป็นตัว
เดี๋ยวปล่อยมันเล่นเลยก่อน เดี๋ยวปล่อยมันหงายท้องขึ้นมา
อ้าวตัว
โอ้ตัวใหญ่กว่าเขาอีก
ใช่ครับใครอ่ะ
เออฮัลโหลโอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ <laughs> เปิงงอของแต่กี้มันเอาขึ้นยาก โอ้ยตัวใหญ่จริง
ยกนี่แล้วค่ะ
เน็ตเงา
โอ้เห็นไหมมันมีแห้ง
ติดอยู่เออ
เดี๋ยวก่อนจ้า ใจถ้าเธอโยนเดี๋ยวมัน
ห้ามฮื้อสายมันฮัลโหลฮัลโหลติดอยู่
ถ้ามันโยนเดี๋ยวมันจะนี่
ห้ามฮื้อสายยอน
อืม เดี๋ยวรอ
ว้าว
ไหนเธอบอกมันไม่มีแรงมันมีแรงเยอะ
ติดติดติดมา ไว้ไว้
ตัวใหญ่มากฮะ
บอลกับเบกกี้แล้วกัน
เออ
ยกได้อะลองยกอ่ะ
พอๆก็ตะกี้เลย
เออ
ไทยหัวปะ
เจ๊ก็เขาจะได้ตกแล้ว ตัวพอกับเมื่อกี้เลยปล่อยมันเลยเธอ
อืม โอ้สายครับยอสายครับยอ หัวเชื้อหอมขนาดนี้ไม่ใหญ่ได้ไง
พันแหกเก็บสวิง ปลาบึกปลาบึกกันใจนู่นสิ
หนวดขึ้นมาแล้วหนวดขึ้นมาแล้ว
ไหน
ข้างนี่ เดี๋ยวรอเอาเลย ไปไหมไปข้างๆนะคนละเออ โอ้สามโลได้อยู่
ไม่เห็นกะ แค่แถวของผมแค่
หัวไปมดอย่างหั่นท่านแน่ อันเปิดจมูกขึ้นมาเยาะหัวเชื่อก่อนนะ ตัวนี้แต่เฮ้ยเมินหยัง อุ้ยตัวโคตรใหญ่เลย
อ๋อ
อ๋อ
หวานแล้วเอ็กติ้ง ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน
แปลว่าเอ็กโอเวอร์ น่ากินอ่ะเจ้า น่ากิว
นักอยู่นะ
นักสวิง
เวลาตั้งที่ตัวก็เอาปากของตอน
ได้อยู่นะ บอกเกี้ยนี่
ใหญ่อยู่เหรอ
เดี๋ยวตัวเอาปากบึ้กเหมือนท่านก็ได้เป็นฝีมือตัว
อ่ะปากหน่อยเหรออ่ะหน่อยเหรอ อุ้ยงับหัวมือกันนี่
พอเลย